รับสายทางบ้านกันครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง สาม เก้า หก ห้า สี่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ ใช้เบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ดนะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้เวลาเหยียบคันเร่งอะค่ะ มันมีเสียงเหมือนเสียงลมอะค่ะ
ครับ
เป็นแบบเป็นเป็นเสียงลมแหละหรือเหมือนเหมือนมันแผดหน่อยอะค่ะ แต่ถ้าปล่อยคันเร่งก็ก็ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ ก็เสียงนั้นก็จะหายไป
ครับ ครับ
ค่ะแล้วถ้าเหยียบนานๆสักพักมันจะเหมือนมีเสียงเหมือนแบบเสียงเหล็กหรือเสียงอะไรกระทบกันก๊อกก๊อกก๊อกสองสามครั้งอะค่ะ
เวลาแตะคันเร่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหยียบไปสักพักหนึ่งอะค่ะ
ตอนเจิด ตอนเป็นเฉพาะตอนขับหรือว่าจอดเดินเบาแล้วเป็นครับ
เป็นเฉพาะตอนขับค่ะ
เป็นเฉพาะตอนขับทุกครั้งนะเวลาเวลาแตะคันเร่งก็จะมีเสียงเขก ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด เป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลครับ
เบนซินค่ะ
เบนซินนะครับเป็น หนึ่งจุดแปด เทอร์โบเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็น อี สองร้อย หรือ อี สองห้าศูนย์ ครับ
อี สองร้อยค่ะ
อีสองร้อย โอเคนะครับเอ่อรถรุ่นนี้นะครับเสียงดังเนี่ยต้องตรวจเช็คก่อนเบื้องต้นใช้งานมากี่กิโลแล้วครับเป็นรถปีอะไรครับ
ปีสองพันสิบสามค่ะ
สองพันสิบสาม ใช้งานมากี่กิโลแล้วครับ
ประมาณสามหมื่นห้าค่ะ
อ๋อใช้น้อยมากนะครับล่าสุดไปตรวจเช็คอะไรมาแล้วบ้างครับ
ยังไม่ได้เช็คอะไรเลยค่ะ พอดีอันซื้อรถมารถมือสองมาค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็น e-coupe มือสองนะครับแล้วเวลาขับเนี่ยถอนคันเร่งแตะคันเร่งมีเสียงดังกรอกกรอกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
แล้วมันดังตรง
มีแค่ตอนที่เหยียบคันเร่งแล้วมันดังอะค่ะ ดังเหมือนเสียงลมแบบฟิวอย่างเงี้ยค่ะตาม
โอเคดังฟิวฟิวนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆลมรั่วนะแต่ถ้าจอดอยู่กับที่ดังไหมฮะแบบนี้
ตามที่ ใช่ค่ะ ไม่ดังค่ะ
อ่าเป็นเฉพาะตอนขับนะอ่าต้องเช็คแล้วครับว่าสาเหตุที่ที่ดังเนี่ยดังจากพวกยางซีลขอบประตูนะฮะต่างๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่มีเสียงลมเข้าหรือว่าบริเวณ
ใช่ค่ะ
body นะครับตรง wall นะครับตรงผนังห้องเครื่องนะครับที่ติดกับห้องโดยสารนะครับบางที
ค่ะ ค่ะ
ลูกยางนะครับของห้องโดยสารนะครับบางทีมันเริ่มเสื่อมนะครับหรือบางทีมันพยอยู่มันก็ทำให้มีเสียงลมเข้าเวลาแตะคันเร่งนะครับ อันนี้สามารถให้ช่างตรวจเช็คได้นะครับ
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปดู
ไม่ยากครับไม่ยากนะครับอันนี้แต่ต้องใช้เวลานิดนึง
ไม่แก้ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยากต้องนั่งทดสอบไปกับช่างนะครับแล้วก็ กระจกบานพับข้างเนี่ยเปิดปิดสนิทไหมครับ
กระจกบังคับข้างเปิดปิดสนิทไหมสนิทค่ะ
อ่า สนิทนะฮะโอเคแล้วก็ เคสนี้นะครับประตูก็ปิดแน่นดีนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นก็มีโอกาสเป็นที่ตัว body ครับลูกยางอุด body นะครับ นะอาจจะทำให้มีเสียงลมเข้ามาได้อาจจะเพเยออยู่ครับเพราะรถวิ่ง
อ๋อได้
สามหมื่นห้าพัน เนี่ยปีปีเยอะจริงครับแต่ว่ารถไมล์น้อยนะครับถ้าเป็นไมล์แท้นะครับไมล์น้อยมาก
ค่ะ
วิ่ง สามหมื่นห้าพัน กิโลนะครับเพราะนั้นเช็คพวกลูกยาง body นะครับบางทีเขาอาจจะเป็นรถเราซื้อมือสองมาเขาอาจจะไปเก็บสีมาบ้างอะไรมาบ้างอาจจะเก็บให้สวยนะครับไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเพราะชนหนักเนาะก็อาจจะมีพวกลูกยางลูกยางอะไรมันไม่สนิทอยู่ก็เป็นไปได้ครับมีแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับยังไงอย่าลืมให้ช่างตรวจเช็คหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แจ้งก่อนนะครับว่าอะไรเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับก็ Benz ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับเป็น E-Coupe นะครับก็เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ